สวัสดีครับ หลังจากที่เราทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือคลิป Q&A คำถามที่พบบ่อยของคนเล่นเกมบนโทรศัพท์มือถือนะครับมาถึงคราวนี้ก็จะเป็นของสาย PC กันบ้างนะครับ ที่เราคัดกรองกันมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ว่าถูกถามเข้ามาเยอะนะครับ โดยวันนี้นะครับหลักๆแล้วเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับตัวเกมแล้วก็ตัวโปรแกรม flydigi Space นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าคำถามแต่ละคำถามเป็นอย่างไรบ้างนะครับคำถามที่1นะครับก็ถามกันแบบ basic มากเลยนะครับจอย flydigi เนี่ยครับสามารถเล่นเกมอะไรได้บ้างบน PC นะครับก็เป็นคำถามที่กว้างมากๆเลยนะครับเพราะว่าเกมมันก็มีเป็นพันๆเป็นหมื่นเป็นล้านเกมเลยนะครับแต่วิธีที่ง่ายที่สุดเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวจอย flydigi นะครับของเรานะครับไม่ว่ารุ่นใดนะครับเขาก็จะมีโหมด X Input นะครับโหมดเดียวกับจอย Xbox นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าให้คิดง่ายๆเลยนะครับแบบ basic basic เลยคือถ้าจอย Xbox เล่นเกมอะไรได้จอย flydigi ก็เล่นได้หมดเลยนะครับก็คือเทียบเท่าจอย Xbox นะครับ โดยเกมส่วนใหญ่แล้วที่จอย Xbox รองรับใน PC เนี่ย อย่างแพลตฟอร์มดังอย่าง Steam นะครับ ใน Steam ก็จะมีเกมเยอะแยะมากมายเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย 90% เกือบ 100% เลยเขาจะรองรับ controller นะครับ แม้กระทั่ง .A2 PUBG ก็มี controller ให้ใช้งานได้นะครับ แต่รูปแบบของเขานะครับ เกมของเขาอาจจะไม่เหมาะกับการใช้จอยเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ต้องเลือกเล่นดูนะครับ แต่หลักๆแล้วเนี่ยคือใช้ได้แทบทุกเกมเลยนะครับ ครับผมคำถามที่2นะครับจอย flydigi นะครับต่อกับ PC รูปแบบใดได้บ้างนะครับต้องบอกว่าทุกจอยของเรานะครับต่อได้ 3 รูปแบบหลักๆเลยนะครับ ก็คือ 1 เลยนะครับแบบสายในกล่องก็จะมีแถมสาย Data แบบนี้ไปให้นะครับ เป็น USB Type A to Type C นะครับก็จะมีแถมให้ทุกกล่องเลยเป็นสาย Data นะครับก็สามารถต่อตรงเพียงแค่เสียบก็เล่นได้เลยนะครับ อันนี้ basic ง่ายสุดเลยนะครับ รูปแบบที่2นะครับก็จะเป็นสิ่งนี้นะครับที่เรียกว่าตัวรับสัญญาณหรือ USB dongle นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรับสัญญาณจอยนะครับกับ controller นะครับ เมื่อเราเสียบตัวนี้เข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ หรืออุปกรณ์ของเราเนี่ย มันก็จะลิงก์สัญญาณกันนะครับ ก็ใช้งานแบบไร้สายได้นะครับ อยู่บนคลื่นความถี่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับ อันนี้จะค่อนข้างเสถียรนะครับ รูปแบบที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบบลูทูธนะครับบลูทูธเนี่ยเราจะต้องสวิตช์โหมดจอยไปโหมดบลูทูธก่อนนะครับ โดยแต่ละรุ่นก็จะมีตำแหน่งสวิตช์บอกนะครับ หรือแม้กระทั่ง Apex 4 นะครับ ก็จะกดในจอได้เลยนะครับ ให้เลือกไปที่โหมด X Input แบบบลูทูธนะครับ แล้วก็ค้นหา แล้วก็เชื่อมต่อได้เลยนะครับ เหมือนจอย Xbox นะครับ จอย Xbox เนี่ยของเขาก็เปิดแล้วก็ไปเชื่อมต่อกับ PC ได้เลยนะครับ หรืออุปกรณ์ได้เลยนะครับ ชื่อบลูทูธของน้องเขานะครับ หรือ flydigi ก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อ Xbox Wireless Controller นะครับ เพื่อให้คอมเห็นเป็นจอย Xbox Wireless Controller เช่นกันนะครับฉะนั้นเชื่อมต่อได้ 3 รูปแบบเลยนะครับคำถามข้อที่ 3 นะครับ ที่ถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับ ก็คือปุ่ม Trigger นะครับ หรือปุ่ม R2 ของตัวจอย controller นะครับแล้วก็แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ หรือปุ่ม RT นะครับ ของทั้งสองรุ่นนี้นะครับ ต่างกันอย่างไรนะครับวันนี้ผมจะอธิบายให้เห็นภาพสั้นๆนะครับ กล่าวก็คือเดี๋ยวผมเริ่มจาก Apex ก่อนก็ได้นะครับ Apex เนี่ยตัว trigger ของเขาเนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีแบบ Force Feedback นะครับ ก็คือจะเป็นระบบที่เป็นแรงต้านนะครับ คือตัว trigger เนี่ยมันจะมีความหนืดนะครับ ถ้าเราปรับเปลี่ยนตามรูปแบบเนี่ยมันก็จะมีรูปแบบความหนืดที่ต่างกันนะครับ รวมถึง Adaptive ด้วยนะครับ ก็รองรับด้วยนะครับ จะให้ฟังเสียงนะครับ ถ้าผมเปลี่ยนโหมดนะครับเป็นโหมด sniper นะครับมันก็จะเปลี่ยนรูปแบบ เปลี่ยนเป็น recoil นะครับมันก็จะสั่น แต่เป็นสั่นแบบแรงต้านนะฮะนะครับ Trig Lock ก็จะเป็นตัวปรับความลึกในการกดนะครับ ซึ่งอันเนี้ยไปปรับในแอปพลิเคชันได้อีกนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันจะเป็น vibration นะครับ vibration เอาไว้ใช้กับเกมที่รองรับ adaptive นะครับ มันก็จะทำงานนะครับ adaptive ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือของ Apex นะครับ ก็สามารถเซตรูปแบบ trigger เนี่ยได้ถึง 6 รูปแบบหลากหลายกว่าตัว ของ Vader 4 นะครับ ส่วนของ Vader 4 เนี่ยตัว trigger ของเขาเนี่ยเขาจะเรียกว่า Impulse Trigger นะครับ ซึ่งมันมีอยู่ใน Xbox เหมือนกันนะครับ กล่าวก็คือมันจะเป็นเหมือน Haptic Feedback ครับ ก็คือตัว trigger เขาจะสั่นด้วยนะครับนี่นะครับ จอยก็สั่น trigger ก็สั่นนะครับ เมื่อผมกดยิงในเกม อย่างเช่นเกม Apex อันนี้นะครับ ผมจะกดยิงนะครับ ตัวนี้ก็สั่น มันจะเป็นมอเตอร์เล็กๆนะครับทำให้ตรงนี้มันสั่นถี่มาก ถี่กว่า Apex อีกนะครับ แต่ไม่ใช่แรงต้านนะครับ ก็สำหรับตัว Vader 4 Pro เนี่ยเขาจะมี Trig Lock อยู่ข้างหลังด้วยนะครับ ถ้าเราปรับ Trig Lock ลงแบบนี้ trigger ตรงนี้เมื่อกดลงไปมันก็จะสั่นด้วยพร้อมจอยเลยนะครับ อย่างที่ผมบอก แต่ถ้าเราปรับขึ้นเนี่ย ถ้าเราปรับขึ้นนะครับ มันก็จะเป็นแบบกดแบบตื้นนะครับ จะไม่สั่นแล้วนะครับ แต่ว่าจะมีเสียงคลิกเข้ามาแทนนะครับ อันนี้ก็จะทำให้เวลาเรากดเนี่ยคำสั่งก็จะออกไวนะครับ กดแล้วมันก็จะลั่นไวนะครับ ส่วนแบบลึกเนี่ย มันต้องกดลงไปนิดนึงนะครับ มันถึงจะคำสั่งมันถึงจะไปนะครับ อันนี้คือรูปแบบ trigger ของตัว Vader 4 Pro นะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับ ส่วนตัวผมแอบชอบด้วยซ้ำนะครับสำหรับเจ้า Vader 4 นะครับ เวลาเล่น Apex เนี่ยค่อนข้างดีเลยครับ ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ อันนี้ในส่วนของ trigger นะครับ ในส่วนของ Apex 4 นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ trigger นอกจากเขาจะมีปรับเปลี่ยน 6 รูปแบบแล้วนะครับ ตามนี้นะครับ General นะครับ Racing นะครับ แล้วก็ Recoil นะครับ แล้วก็ Sniper แล้วก็ Trigger Lock แล้วก็ Vibration นะครับ ผมจะขอย้ำตรง Vibration นะครับ คือข้อสุดท้ายครับ ตรงนี้นะครับ Vibration เนี่ยกดแล้วมันจะไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ว่ามันถูกทำมาเพื่อให้รองรับ Adaptive Trigger นะครับ Adaptive ก็คือตรงนี้นะครับ ถ้าใครเล่นจอยด้วย Apex 4 นะครับ แล้วอยากเล่น Adaptive นะครับ ก็มากดเปิดตรงนี้นะครับ แต่ถ้าใคร Adaptive ไม่ทำงานเนี่ย หลายคนจะลืมกด Trigger มาในคำสั่ง Vibration นะครับ ต้องมาอยู่ใน Vibration เท่านั้นนะครับ ตัว Trigger ตัวเนี้ยถึงจะรองรับ Adaptive นะครับ สามารถปรับค่าได้ค่อนข้างละเอียดนะครับ ในแต่ละส่วนของ Trigger นะครับ ก็มาปรับเล่นกันได้นะครับ มันคือค่าความหนืดแรงต้านของตัว Trigger Apex 4 นั่นเองนะครับคำถามย่อยคำถามหนึ่งนะครับ แล้วมีความต่างตรงไหนอีกนะครับ หลักๆก็คือนี่นะครับ จอครับ จอ LED ตรงนี้นะครับ Smart LED นะครับ ก็เป็นจอตัวแรกๆของโลกเลยแล้วกันนะครับ ที่ใส่จอแบบนี้เข้ามาด้วย แล้วก็รองรับไฟล์ภาพไฟล์ GIF นะครับ อย่างผมเนี่ยเอาภาพของ Iron Man มาใส่นะครับ แต่ถ้าเป็นภาพเคลื่อนไหว มันก็จะเคลื่อนไหวด้วยนะครับ เป็นไฟล์ GIF นะครับ นะครับ ข้อดีของเขาก็คือนอกจากจอเท่ๆแล้วเนี่ยคำสั่งทุกอย่างเนี่ย มันสามารถกดผ่านจอได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับ หลักๆเนี่ยคือมาอยู่ในจอหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องมีโปรแกรมก็สามารถกดได้ในบาง ฟังก์ชันนะครับ ค่อนข้างสะดวกเลยแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษแล้วด้วยนะครับ ส่วนของตัว Vader 4 Pro เนี่ยเขาจะไม่มีตัวจอมาให้นะครับ แต่ว่าเราต้องสังเกตไฟนะครับ แล้วก็ต้องดูคู่มือด้วยการสวิตช์โหมดนะครับ กดปุ่มฟังก์ชันบวก X บวก A นะครับ บวก X ก็เป็น X input บวก A ก็เป็น D input อะไรอย่างนี้นะครับ ก็สังเกตไฟเอานะครับ ของ Vader 4 ก็จะไม่มีจออะไรแบบนี้นะครับ และทั้งคู่นะครับก็ให้ polling rate มาเท่ากันแล้วนะครับ ก็คือ 1000 เฮิร์ตซ์นะครับ ซึ่งถือว่าสูงมากเลยนะครับในตระกูลจอย controller นะครับ สุดท้ายนะครับที่ตัว Vader 4 Pro เด่นกว่านะครับ เด่นกว่าแล้วก็เด่นมาตลอดเลยก็คือปุ่ม CZ นะครับ ตรงนี้นะครับ ถามว่าปุ่ม CZ ตรงนี้มันดียังไงนะครับ ก็คือมันจะมีปุ่มเยอะกว่าชาวบ้านเขานะครับ ปุ่ม 2 ปุ่มนี้ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ ถ้าเราไปเซตให้มันเป็นปุ่มปั๊มยา หรือปุ่มแบบ Quick Key นะครับ หรือคีย์หลัก เวลาเรากำลังจะหนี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 เราก็กดปั๊มยาเนี่ยได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปตั้งเป็นปุ่มไกลๆนะครับ มันก็จะช่วยให้เราเล่นได้คล่องขึ้นแล้วก็พลิ้วมากขึ้นนะครับ อันนี้คือจุดเด่นเลยนะครับ ส่วนของ Apex เนี่ยเขาจะไม่มีปุ่ม CZ มาให้นะครับ อันนี้ก็ต้องเลือกกันหน่อยนะ ใครใช้ชอบปุ่มเยอะๆเนี่ยก็สามารถเลือกเป็น Vader 4 Pro ได้ทำ macro ได้ทุกปุ่มเลยนะครับใครจะมาใส่ macro ตรงนี้ก็ได้นะครับทำได้เช่นกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ต่างกันเรื่องของแบตนะครับ แบตนะครับ ตัว Apex 4 หรือ Apex 4 เนี่ยเขาจะให้มา 1,500 มิลลิแอมป์นะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็หนักด้วยนะครับ ส่วนของ Vader 4 Pro นะครับ จะให้มา 800 นะครับ ก็ต่างกันครึ่งๆเลย แต่ Disk Time นะครับ หรือเวลาใช้งานเนี่ย มันจะใกล้เคียงกันมากนะครับ เพราะว่า Apex เนี่ยเขาจะกินไฟค่อนข้างเยอะนะครับ เนื่องจากฟังก์ชันเขาเยอะแล้วเขามีจอด้วยนะครับ ก็อยู่ได้ราวๆ20-30 ชั่วโมงนะครับ ถ้าคุณเล่นอยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งมันก็ดีทั้งคู่นะครับ แบตอาจจะต่างกันเท่าตัว แต่เวลาใช้งานเนี่ย ตัวนี้จะประหยัดไฟกว่านะครับ ตัวนี้จะกินไฟกว่า แต่แบตเยอะกว่านะครับ อันนี้คือความต่างคร่าวๆให้เห็นภาพกันแบบง่ายๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวเปรียบเทียบ 2 ตัวนี้มาให้รับชมกันอีกในEP หน้านะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าต่างกันตรงไหนอีก แล้วก็ดีกันอย่างไรนะครับ แล้วก็มาถึงคำถามกันในข้อที่ 4 กันเลยนะครับ การ calibrate จอยนะครับจำเป็นต้องทำหรือไม่นะครับ ต้องตอบแบบนี้นะครับว่าควรทำนะครับ แต่ว่าไม่ต้องทำบ่อยก็ได้นะครับ แต่ว่านานๆก็ควรทำทีนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ก็คือเวลาเราใช้จอยเนี่ยอนาล็อกของเราเนี่ย เวลาบังคับหรือเล่นไปนานๆเนี่ย ค่าความเพี้ยนของอนาล็อกนะครับ หรือ dead zone น่ะ มันก็จะมีความเพี้ยนไปเล็กน้อยระดับ 0.0001 นะครับ ก็จะมีความเพี้ยนเล็กน้อยนะครับ ที่คนใช้งานเนี่ยจะไม่รู้สึกนะครับ ฉะนั้นการ calibrate เนี่ยมันก็จะช่วยเราได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ คือการปรับจูนเซนเซอร์ของตัว Hall Effect Analog นะครับ ให้กลับมาที่center จุดกึ่งกลางของ เวลาเราดีดกลับอย่างนี้ครับ ให้มันกลับมาแม่นที่สุดนะครับ นะครับมันต้องอยู่จุดกึ่งกลางตามแอปหน้า test เลยนะครับ ซึ่งถามว่ามีผลไหมจริงๆก็อาจจะไม่ได้มีผลขนาดนั้นนะครับ แต่ว่านานๆทีก็ calibrate ได้นะครับ เพราะว่าจอย flydigi ทุกรุ่นเนี่ยจะใส่ฟังก์ชันของการ calibrate หรือการปรับเทียบจอยมาให้ด้วยนะครับ จากตรงนี้นะครับ จริงๆจะกดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะกดจากตัวจอยก็ได้นะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วในช่องนะครับ สามารถเลื่อนลงไปดูได้นะครับ การ calibrate จอยทุกรุ่นนะครับ ครับผมแล้วก็คำถามข้อสุดท้ายนะครับ ที่ถามเข้ามากันเยอะนะครับ ก็คือการเปิด gyro นะครับ หลายคนก็ยังเปิดไม่เป็นหลายคนก็เปิดไปแล้วนะครับ แล้วก็ถามเข้ามาเยอะมาก เป็นคำถามที่เยอะที่สุดแล้วแหละนะครับ เพราะว่า gyro เนี่ยมันจะต้องปรับตัวในการเล่นเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีเปิดก่อน วิธีเปิดเนี่ยทั้ง2จอยเนี่ยหรือแม้กระทั่ง Direwolf เราอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยก็เปิดเหมือนกันนะครับ ก็คือเข้ามาที่ PC ก่อนนะครับ แล้วก็มาในส่วนของ gyro นะครับตรงนี้นะครับ ตัวโหมดเขาจะมีให้เลือกอยู่ 2 โหมดนะครับ FPS กับ Racing นะครับ ซึ่งมันก็ชัดเจนเลยนะครับ ว่าแบ่งกันชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ตัว mapping นะครับ เราจะให้ตัวเซนเซอร์ของตัว gyro ที่อยู่ในจอยเนี่ยครับไปอิงกับอนาล็อกซ้ายขวาหรือเป็นเมาส์นะครับ เราก็ตั้งใจได้จากตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมตั้งอิงไว้ที่อนาล็อกขวานะครับ แล้วก็ปรับค่า sensitivity ประมาณ 30 นะครับสำหรับการเล่นเกม FPS สักเกมหนึ่งนะครับ อย่าง Apex ถ้าเรากดอันแรกนะครับ Press to power on นะครับ ก็คือเป็นระบบปิดเปิด ผมตั้งไว้ที่ปุ่ม select อย่างนี้นะครับ พอเราจะใช้นะครับเราก็กดปุ่ม select หรือปุ่ม start หรือปุ่มอะไรก็ได้แล้วแต่เราจะตั้งเลยนะครับ ตรงนี้ตั้งได้ทุกปุ่มเลยเป็นปุ่มปิดเปิด gyro เอาไว้นะครับ ส่วนข้อล่างนะครับ จะเป็นการกดค้างไว้แล้ว gyro จะทำงาน แต่ถ้าเราปล่อยปุ๊บ gyro จะไม่ทำงานครับ อันนี้เหมาะกับการเล่นเกมรถแข่งนะครับ หรือใครที่ยังไม่ถนัด gyro แบบ full gyro เนี่ย เวลาคุณตั้งปุ่มยิงไว้ตรงนี้แล้วคุณกดคุณก็ gyro guard ได้เลยนะครับ แล้วพอคุณปล่อยเนี่ย gyro ก็จะไม่ทำงานนะฮะ คุณก็จะบังคับอนาล็อกเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็สามารถตั้งได้จำนวน 2 ปุ่มนะครับ ก็ส่วนใหญ่เขาจะตั้งไว้ที่ปุ่มยิงกับปุ่มเล็งนะครับ อันนี้ในส่วนของ FPS นะครับ การเลือก gyro แบบ FPS นะครับ ต้องบอกก่อนว่าลักษณะการจับจอยเนี่ย คุณจะต้องจับในลักษณะนี้นะครับ คุณจะจับแบบตั้งมากๆไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัว เซนเซอร์ของ gyro เนี่ยมันจะเพี้ยนได้นะครับ จับในลักษณะนี้นะครับ หรือเอียงขึ้นชันเล็กน้อยนะครับ ได้แค่เล็กน้อยนะครับ หรือขนานไปเลยยิ่งดีนะครับ ลักษณะการหันเนี่ยก็จะหันอย่างนี้นะครับ ดูจากนิ้วมือผมนะครับ จากมือผม แล้วขึ้นลงอย่างนี้นะครับ นี่คือ gyro แบบ FPS นะครับ จะให้เห็นภาพเดี๋ยวผมเข้าไปในเกม Apex Legends นะครับ โอเค ทีนี้ผมหันซ้ายหันขวานะครับ นี่นะครับ แล้วก็ขึ้นลงนะครับ นี่นะครับ อันนี้ค่าที่ผมตั้งมันอาจจะยังไม่โอเคสำหรับผมนะครับ ผมทำให้เห็นภาพเฉยๆนะครับ อันนี้คือลักษณะของการใช้ gyro ในรูปแบบ FPS นะครับ แบบ Racing นะครับ Racing เนี่ยจะมีความต่างเล็กน้อยนะครับ ก็ จากที่เราจะต้องอิง อนาล็อกขวาเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนมาที่อนาล็อกซ้ายนะเพราะว่าส่วนใหญ่ตัวพวงมาลัยรถจะอยู่ที่อนาล็อกฝั่งซ้ายนะครับ ก็ตั้งแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่า sensitivity เนี่ยก็แล้วแต่คนนะครับ เกมแข่งรถเนี่ยตั้งไว้น้อยๆนะครับ จะได้ไม่มึนหัวนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ลักษณะการจับจอยเนี่ยจับเหมือนกัน แต่การใช้งานเนี่ยต่างกันนะครับ ดูมือผมนะครับ การ gyro ของโหมดตัว Racing นะครับ จะต้องยกซ้ายยกขวาแบบนี้นะครับ นะครับ ก็คือถ้าเราหมุนพวงมาลัยขวานะครับ เราก็ต้องยกซ้ายนะครับ ถ้าเราหมุนพวงมาลัยไปทาง ซ้ายเราก็ต้องยกขวานะครับ มันจะยกซ้ายยกขวาเท่านั้นนะครับรูปแบบ gyro เนี่ยหรือแกน gyro ข้างในนะครับ มันก็รูปแบบมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นถ้าคุณใช้ Racing ไปเล่น FPS อ่ะมึนแน่นอน หรือใช้ FPS มาเล่น Racing อ่ะมึนแน่นอนนะครับ ฉะนั้นก็เลือกใช้ให้ถูกต้องกันด้วยนะครับสำหรับการใช้ gyro เนี่ยจะมีหลายเลเวลมากเลยนะครับ จะมีตั้งแต่คนที่ใช้จนเซียน คนที่เพิ่งใช้นะครับ หรือคนที่ใช้ได้แบบกลางๆนะครับ ทุกอย่างล้วนแล้วเกิดขึ้นจากการฝึกฝนนะครับ ต้องบอกก่อนว่าไม่มีใครใช้ gyro ได้เก่งแต่แรกนะครับ ฉะนั้นมันอยู่ที่เลเวลหรือการฟาร์ม การใช้จอยด้วย gyro เนี่ยของคุณในแต่ละคนนะครับ บางคนก็จะบอกว่ามันเวียนหัว บางคนก็จะบอกว่ามันไม่แม่นเลยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันปัจจัยมันเยอะมากนะครับ มันอยู่ที่การตั้งค่าจอยนะครับ ค่า sensitivity อย่างที่ผมบอกความไวนะครับ แล้วก็การตั้งค่า controller นะครับสำหรับเกมนั้นๆนะครับ คือเกมแต่ละเกมเนี่ยค่า movement หรือค่าตัวตั้งค่าเนี่ยมันจะต่างกันนะครับ ฉะนั้นคุณก็ต้องมาตั้งเพิ่มเติมนะครับ ตรงค่า yaw speed นะครับหรือ pitch speed นะครับ พวกนี้จะสำคัญกันหมดเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันจะมีค่าเกมนั้นๆที่ต่างกันนะครับ ใครเล่นเกมไหน ถ้าจะให้ผมแนะนำก็ search หาได้เลยนะครับ กับ pro player ที่เขาใช้ controller เล่นเกมนะครับ อย่าง Apex เนี่ยก็มีเยอะเลยนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้สนุกกับการเล่น gyro นะครับ แล้วก็จะบอกว่าการเซตจอยทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะค่า gyro ทั้ง 2 ตัวเนี่ยหรือตัวไหนก็แล้วแต่ครับแรวูฟด้วย การเซตค่าทั้งหมดมันจะเซฟไปที่จอยนะครับ ไม่ใช่ที่เกมนะครับ ฉะนั้นเมื่อคุณเซฟ gyro ไว้แบบนี้ ปุ่มไว้แบบนี้ แล้วคุณไปต่อเล่นกับคอมเพื่อน หรืออะไรก็แล้วแต่ มันก็จะตามไปหมดเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อ 5 นะครับ และนี่ก็เป็นคำถาม 5 ข้อที่ผมคัดมาคร่าวๆนะครับสำหรับสาย PC นะครับ จริงๆคำถามมันมีเยอะมากนะครับ แต่ว่าก็คัดมาที่แบบถามกันเข้ามาบ่อยครั้งนะครับ ก็ย้ำสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จอยนะครับ controller ไม่ว่าจะเป็นจอย Xbox ในรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ จอย flydigi นะครับ ก็คือให้มองว่าจอย flydigi ก็คือจอย Xbox นั่นแหละ เพราะว่าเขาเป็น X Input ได้นะครับ แล้วก็คิดซะว่ามันเป็นจอยที่ มีฟังก์ชันเยอะกว่า Xbox แค่นั้นเลยนะครับ ฉะนั้นคุณไปเล่นเกมอะไรเนี่ย ขอแค่ คุณรู้ว่าจอย Xbox เนี่ยมันเล่นได้หรือเปล่าก็เล่นได้ แต่เว้นแต่นะครับ เว้นแต่ ไปเล่นบนคอนโซลของ Xbox ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้จริงๆนะครับ แต่ถ้าบน PC นะครับได้นะครับ หรือแม้กระทั่งสมาร์ทโฟนเนี่ย ก็จะเป็นรูปแบบเดียวกันเลย ต่อเข้าไปเล่นได้นะครับ แถม flydigi ยังมี D input ต่อเข้าไปในมือถือแล้วก็อย่างคลิปที่แล้วที่ผมบอกครับใช้งานร่วมกับแอปก็ใช้งานได้อีกนะครับค่อนข้างหลากหลายกว่าตัว Xbox นะครับ ฉะนั้นตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 5 เนี่ยก็เพื่อนๆก็น่าจะได้คำตอบในใจกันไปพอสมควรแล้วนะครับส่วนถ้าใครมีคำถามอะไรสงสัยอีกก็เม้นถามลองเม้นถามเข้ามาเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวก็จะมีผมหรือน้องทีมงานเข้าไปช่วยตอบให้นะครับก็อาจจะเป็นคำถามที่ ไม่มีในวันนี้หรือเป็นคำถามที่ อยากรู้ หรือเป็นปัญหาที่พบประสบเจอนะครับกับจอย flydigi ก็ลองเม้นมาได้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปตอบนะครับครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกด Subscribe ช่องของเรา flydigi Thailand แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าที่เราจะทำรีวิวเทียบ2จอยนี้กันนะครับว่าแตกต่างกันอย่างไรเอาให้ลงลึกขึ้นไปกว่านี้อีกนะครับหลายๆคนก็คงอยากจะเลือกซื้อสักจอยหนึ่งแต่เลือกไม่ถูกนะครับมันได้แค่จอยเดียวฉะนั้นก็เดี๋ยวเราจะมาชี้เป้าว่ามันเหมาะจอยนี้เหมาะกับคุณแบบไหนจอยนี้เหมาะกับแบบไหนนะครับอีกทีหนึ่งนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ